ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเจอกันครับกับ บ่าวเจ๋งคนอุบลครับ มื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลสิมาสอนวิธี การสนเข้านะครับ และก็การผูกเข้าสายซุงสามเหลี่ยม อันดับแรกคือบ่าวเจ๋งคนอุบลสิมาสอนวิธีการแก้ว่าวเอียงนะครับ อาจจะเป็นเอียงซ้ายหรืออาจจะเป็นเอียงขวานะครับหรืออาจจะเป็นกรณีว่าวหมุนซ้ายว่าวหมุนขวาครับคือที่ผมเอ่ยมานี่คือ กรณีที่ว่าว่าวหมุนเอียงซ้ายหรือว่าวเอียงขวามันเป็นว่าวกรณีเดียวกันนะครับสำหรับว่าวเอียงนะครับเดี๋ยว มามึงนะครับวิธีการ มัดสายซุงนะครับสายซุง วิธีการแก้ว่าวเอียงซ้ายเอียงขวาเวลา วิธีแก้ว่าวหมุนนะครับ ว่าวควงนะครับกรณีเดียวกันมามึงครับ มา นี่นะครับผมเจาะหูไว้เรียบร้อยแล้วครับมือนี่มีดบาดนะครับพี่น้องเงียบข้างในเข็มครับ ครับนี่ครับผูกป้าครับ ครับ จุดไฟแช็กครับผมเฮ็ดให้เห็นเป็นช็อตเป็นช็อตไปเลยนะครับพี่น้อง มือใหม่ก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อครับ ครับ ผูกครับ เรียบร้อยครับผูกฝั่งนี้ดึงแน่นๆนะครับฝั่งนี้ครับ นี่ผมก็เฮ็ดให้มึงพอสังเขปนะครับพี่น้อง ครับ ก็ได้เป็นแนวทางในการ ศึกษาครับสำหรับคนที่บ่ฮู้นะครับเนาะ สำหรับคนที่ฮู้ กะ แล้วไปครับ ครับ สำหรับสูตรตัวนี้ดีใช้ได้ผลครับ 90% นะครับพี่น้องครับ แต่ก็บ่ร้อยเสมอไปครับ ที่ผม ศึกษามานะครับ ที่สิ 100% อยู่บ่จักครับ <laughs> มาเบิ่งกันครับค่อยๆ ครับ โอเคครับพี่น้องนี่ก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ครับลูกไก่ดำๆ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่น มัดแล้วนะครับเนาะกรณีคนมักง่ายก็คือว่าบางเทื่อสิบ่หยอดกาวร้อนนะครับแน่นอนครับมันอาจจะเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาได้ครับคือเราต้องหยอดกาวร้อนล็อกไว้ดีนะครับนี่ล็อกจุดนี้ไว้ครับเพื่อบ่ให้เกิด สายซุงเคลื่อนนะครับ ตัดเลย ครับ หลังจากที่เฮามัดตรงนี้แล้วนะครับพี่น้องบาดนี้ผมสิมัดตรงนี้นะครับเสือกสายลุ่มมึงครับพี่น้องบัด มัดเสือกสายลุ่มก่อนครับ ก็ขอดธรรมดานี่แหละครับพี่น้อง ครับโอ้ยมือใหม่ก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยครับเหลาว่าวแล้วบาดนี้พลาดครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับไกลหัวใจครับพี่น้อง ครับ ขอดครับ ขอดครับพี่น้อง ครับขอด เฮ็ดให้เป็นช็อตเป็นช็อตแน่นอนพี่น้องอาจจะคลิปยาวนะครับจังหน่อยครับมัดแล้วปุ๊บ จะมาลักษณะแนวนี้ครับ เป็นไฟครับพี่น้อง โอเคครับ บาดนี้มามึงนะครับพี่น้องมามึงใกล้ๆนะครับวิธีการผูกสายซุงวาวนี่ผูกจังไดครับให้พี่น้องสังเกตมึงดีๆ ครับ จับกล่องดีๆนะ ครับผูกดีๆนะครับนี่พี่น้องหักเสือกลงมานี่ครับนี่ครับจับแบบนี้แล้วลูดลงมาแบบนี้พี่น้องครับ ลูดลงมาประมาณนี้ ครับ แล้วจับนี่ นี่ครับ จับนี่ แล้วสอดเข้าฝั่งเดียวนะครับพี่น้องสอดเข้าฝั่งเดียวอาจจะสอดซ้ายขวาก็ได้ครับสอดเข้าฝั่งเดียวครับนี่นี่ครับ เอาไหมนะครับนี่ครับจับมาแบบนี้สอดเข้าฝั่งเดียวครับ นี่ครับ ครับ สอดเข้าฝั่งเดียวปึ๊บก็จะมาได้ลักษณะแนวนี้ครับ นี่ครับ สายซุงเฮาก็จะได้ลักษณะแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปุ๊บ นี่ครับ ผูกแบบนี้ดีแบบใดพี่น้องครับ สามารถมึงผมมีดีนะครับสายซุงสามารถ ไปฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายแบบนี้ก็ได้ครับนี่สังเกตมึงเด้อพี่น้องนี่ครับ คือกรณีว่าว่าวพี่น้อง เอียงซ้าย เอียงซ้ายให้จำไว้ดีนะครับว่าวเอียงซ้ายหรือว่าวง่ายเนาะ ว่าวเอียงซ้ายหรือว่าวควงหรือว่าวหมุนเป็นกรณีเดียวกันที่ว่าวเอียงข้างนะครับ เอาง่ายๆซะมันหมุนมันเอียงไปฝั่งใดล่ะครับนั่นคือว่าพี่น้องเอียงไปฝั่งครับมึงครับบาดนี้ ครับ คือผมจะตั้งไว้ศูนย์กลางนะครับเนาะโอเคครับสมมุติผมตั้งไว้ศูนย์กลางนะครับเนาะพี่น้องครับ สมมุติบาดนี้กรณีหนึ่งว่าพี่น้องโอ้ยว่าวคือเอียงไปฝั่งนี้แท้เนาะครับ เอียงไปฝั่งขวาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องถกสายซุงมานิดนึงครับนี่ครับ ใกล้ๆ ถกสายซุงมาซ้ำนี่ครับไล่หาเอาครับนี่ครับ ถกสายซุงมานิดนึงครับไล่หาเอาครับ ครับหรืออาจจะกรณีแบบว่าว่าวเอียงมาฝั่งนี้เนาะครับ หักสายซุงจากกึ่งกลางมาประมาณครึ่งเส้นครับประมาณนี้เนาะครับเนาะครับหรืออาจจะประมาณนี้ก็ได้เนาะครับนี่ผมเฮ็ดให้มึงพอสังเขปครับ บาดนี้ผมจะตั้งไว้ศูนย์กลางนะครับ พี่น้องตั้งไว้ศูนย์กลางครับ ศูนย์กลางคือศูนย์กลางตัวนี้คือยังบ่ได้ร่องวาล์วนะครับ ครับผมจะตั้งไว้ศูนย์กลางผมจะมัดได้เด้อครับพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับ มัดก็มัดขอดธรรมดานี่แหละครับ พี่น้องขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะ มัดขอดธรรมดา ครับนี่ครับมัดพอให้ล็อกไว้พอให้สายซุงมันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเนาะ ครับเบิ่งดีๆนะครับ พี่น้องอย่าให้สายซุงมันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ นี่ครับก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เนาะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ครับ โอเคครับบาดนี้พอแล้วปุ๊บบาดนี้ก็จะมามัดใส่นี่นะครับนี่ครับ มัดเสือกเข้ารัดใส่บ่องนี้ครับ ครับ ง่ายๆครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การตั้งเข้าเด้อพี่น้องให้พี่น้องสังเกตมึงครับนี่ครับ การตั้งเข้าวาล์วจุฬาของผม การตั้งเข้าวาล์วจุฬาของผมนี่จะตั้งในลักษณะแนวนี้นะครับ พี่น้องหรืออาจสร้างใดอาจจะตั้งในลักษณะแบบใดก็แล้วแต่สร้างครับสร้างแต่ละคนบ่คือกันครับไผเทียบกันเขาตั้งแบบเทียบไปครับ ผมก็สิตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ คิดว่าประมาณ10 เซนครับ ครับผม แต่ละสร้างนี่ก็คือบ่คือกันนะครับ ให้ตั้งขึ้นมาเลยปีกบนขึ้นมาประมาณสัก3 เซนครับ นี่ครับ ปีกบนขึ้นมาสัก3 เซน เลยผ่าเข้ามาสัก3 เซนครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็มาสอนวิธีการสนเข้าวาล์วนะครับ วิธี การที่แบบพี่น้องทักเขามาหลายว่าเอ้ยวาล์วเอียงซ้ายเอียงขวาเฮ็ดจั่งใดครับ วาล์วหมุนวาล์วควงเฮ็ดจั่งใดครับมึงคลิปนี้นะครับแล้วจะเข้าใจครับ ครับผมก็พยายามเว้าให้มันเข้าใจที่สุดครับผมเจอกันครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะมื้อนี้วันที่เท่าใดนะ
วันนี้16
16ครับมื้อนี้ก็วันที่16ธันวาคมนะครับ2563ครับเจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลคลิปหน้าครับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะสำหรับความรู้เคล็ดลับเล็กๆครับสวัสดีครับ